ได้
นี่โอ้โหเป็นไงอันนี้เพื่อคนที่คุณรักครับ
ป๊าป๊า ดูลง
วันนี้ครับจะพามาชมนะครับของแต่งนะครับที่จำเป็นสำหรับนี่หนูน้อยคนนี้นะครับอ่าว่ามีอะไรกันบ้างไปพาไปดูกันของแต่งอย่างแรกเลยครับเพื่อความปลอดภัยครับเพื่อคนที่คุณรักครับผมนี่เลยนี่มีไฟด้วย
น่าจะ
อ่ะมันคืออะไร
ไม่ ไม่รู้
ไม่รู้มัน
บันได
เอาบันไดถูกต้องนะครับอ่าอันนี้เป็นบันไดครับมันทำยังไงมันดีไหมชอบไหม
ดีเชื่อ
อ่ะลองลงโชว์หน่อยครับเอ้ยโอ้โหสุดยอดเลยขึ้นเองได้ไหม
ได้
โอ้โหเป็นไงยังไงใครที่ต้องการของแต่งเพื่อคนที่คุณรักนะครับตอนนี้ก็ต้องว่ามีโปรโมชั่นเด็ดแค่บอกว่าต้องการบันไดเพื่อคนที่คุณรักเรามีของแถมพิเศษให้นะครับผมแล้วพบกันครับที่
ป๊าป๊า ขึ้นเองได้ด้วย
godtowa
ลงเองได้
ยืนได้